hyper entertainment บริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ชื่อดังจากเกาหลีใต้ ได้เปิดแคสติ้งนักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ เข้าร่วมรายการเรียลลิตี้ Love Roulette เกาะหรรษา ซึ่งเป็นรายการเรียลลิตี้เรตติ้งที่จะมาถ่ายทำในรีสอร์ทส่วนตัวบนเกาะทางภาคตะวันออกของไทย รายการนี้เป็นรายการเรียลลิตี้แนวตั้ง ถือเป็นครั้งแรกของไทยที่จะออนแอร์บนแพลตฟอร์ม TikTok และ Hyper Application ในการแคสติ้งครั้งนี้ได้รับความสนใจจากนักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์มากมาย โดยมี มิสเตอร์นาอินซัน ตัวแทนจาก hyper entertainment ใหญ่กรภัทร ทั่งศรี และทีมงานจากใหญ่จริงสตูดิโอ ร่วมเป็นคณะกรรมการการคัดเลือกในครั้งนี้ Love Roulette เกาะหรรษา คาดว่าจะเริ่มดำเนินการถ่ายทำประมาณเดือนตุลาคม และให้ได้ชมในเดือนพฤศจิกายนปีนี้
อ่ะครับอยากให้คุณอินชันพูดถึงการอ่า casting นักแสดงในวันนี้หน่อยครับ
한국의 엔터테인먼트 회사인데요. 어, 태국 사람들이 틱톡을 아시아에서 가장 많이 사용하는 걸로 저희가 시장 조사를 해서 태국에 진출하였습니다. 그래서 지금 틱톡을 가장 많이 사용하는 음, 나라가 태국이면서 그리고 K 컨텐츠를 가장 많이 받아들이고 사용하는 사람들 역시 태국 사람이어서 태국에 진출해서 저희 K 컨텐츠와 그리고 그 태국 현지인과의 협업을 통해 숏폼 드라마를 제작하고 싶습니다.
อ่ะ
อ่าค่ะก็คือว่าคือทางเรา
ได้เลยครับ
Hyper ค่ะเป็นบริษัทเอเจนซี่จากทางเกาหลีค่ะก็คือจะเกี่ยวกับพวก TikTok Live แล้วก็อ่า e-commerce ที่เกี่ยวกับพวกไลฟ์สดแล้วก็โฆษณาแบรนด์ให้กับเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเขาได้ข้อมูลว่าประเทศที่ใช้ TikTok เยอะที่สุดก็คือประเทศไทยแล้วก็ในอ่า influ ไทยเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพสูงเหมือนกันเขาก็เลยมีโปรเจกต์ที่ว่าโอเคนอกเหนือจากการทำคอนเทนต์บน TikTok แล้วโฆษณาสินค้าแล้วเขาก็อยากที่จะทำเป็น short form หรือดราม่าหรือเป็นหนังที่ทำร่วมกับทางเกาหลีอะค่ะอย่างตัวอ่า Love Roulette วันนี้ที่เรา cast นักแสดงไปก็จะมี influ จากทางเกาหลีเข้ามาร่วมแสดงด้วยค่ะ
อืมทำไมต้องเป็นชื่อเรื่องนี้ครับ Love Roulette ครับ
왜 러브룰렛이냐고 물어봤어요.
เนื้อหาจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
제 가 대 답, 제가 대답할게요.
제 가 말 할까 요?
เนื้อเรื่องเรื่องราว
현재 틱톡에서 그냥 사람들이 넘겨보는 컨텐츠 말고 숏폼 드라마, 예?
왜 러브룰렛이냐고.
그래서 그런 드라마 현재 어 그냥 틱톡을 자연스럽게 넘겨보는 시대는 좀 지난 것 같고 요즘은 사람들은 이제 짧으면서 도파민을 좀 많이 자극하는 드라마 뭐 일 분에서 삼 분짜리 숏폼 드라마를 많이 보는 것 같더라고요. 그래서 저희는 엔터테인먼트로서 이 숏폼 드라마와 그리고 틱톡 이커머스를 결합해서 드라마를 재밌게 보면서도 그 속에서 그 저희가 틱톡 비즈니스 이커머스로 판매할 수 있는 제품들 홍보도 같이 하고 그렇게 콜라보레이션으로 잘 판매가 될 것 같아서 숏폼 드라마를 이렇게 제작하게 되었습니다.
ค่ะก็คือว่าอ่าตัว Love Roulette อะค่ะจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอ่าเป็นการเป็นรายคล้ายๆรายการเรียลิตี้อะค่ะเด็กรายการเดทเรียลิตี้ก็คือจะเป็นคู่ชายหญิงจับคู่กันไปบนเกาะ private ที่จะมีการแบบทำอ่าตัวหมุนรูเล็ตเลือกว่าวันนี้ใครจะคู่กับใครเพื่อเอาคู่แต่ละคู่ของวันนั้นนะคะไปทำกิจกรรมร่วมกันพอวันถัดมาเราก็จะหมุนรูเล็ตใหม่เพื่อเลือกคู่ใหม่อีกรอบหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เขาจะเลือกคู่ที่ match กันได้มากที่สุดทีเนี้ยเขาบอกว่าเหตุผลที่เขาอยากสร้าง Love Roulette ขึ้นมาก็คือว่าเวลาคนดู TikTok อะค่ะเฉพาะคอนเทนต์ที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นเท่านั้นที่คนจะหยุดดูดูได้นานฉะนั้นเขาเลยอยากสร้างตัวซีรีส์ที่คนดูแล้วแบบตัวอ่าเขาเรียกว่าสารความตื่นเต้นมันหลั่งออกมาค่ะเขาเลยอยากจะให้แบบตัวซีรีส์มันมีความตื่นเต้นดูแล้วแบบหยุดดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่ตัวเขาเองทำอีคอมเมิร์ซด้วยก็คือจะใช้นักแสดง ของของเราไม่ไม่ไม่ได้เชิงใช้อะค่ะก็คือนักแสดงที่ร่วมงานกับเราเนี่ยก็จะมีการอ่าเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เกาหลีที่ collab กับพวกเขาเองด้วยค่ะแล้วก็อย่างตัวแบรนด์เกาหลีที่อยู่ในไทยเองด้วยค่ะก็คือใช้โอกาสที่คัดเลือกนักแสดงวันนี้เป็นการคัดเลือกตัวอ่าโมเดลหรือ influ ที่จะใช้ในโอกาสข้างหน้าด้วยค่ะ
ได้เห็นน้องๆวันนี้ที่มา casting แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
오늘 캐스팅 하신 분들 이 어때요?
ชอบตาอะไรบ้างเอ่ย
보니까
아, 다 너무 이쁘고 아름다우시고 잘생기셨어요.
ค่ะก็คือสวยหล่อกันทุกคนเลยค่ะ
อืม
เหมือนกัน
연기도 너무 잘 하시고.
มาพี่พี่ใหญ่หน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผม
casting น้องๆครับพี่ใหญ่ครับ
ครับโอเคครับก็น้องๆแต่ละคนก็มีความสามารถแล้วก็
อืม
รูปร่างหน้าตาก็ลงตรงตามที่เราคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาคัดเลือกอีกทีนึง
อืมมีฉายแววหรือแบบนี้ในดวงใจไหมว่าคนนี้จะได้รับบทนี้เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยพี่ใหญ่ในใจของเรา
ครับ มีมีมีแล้วครับก็เล็งๆดูดูไว้แล้วครับผม
อืม
มีแต่ว่า
ทีนี้เราจะ เราจะพัฒนาแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้มันแบบก้าวกระโดดหรือไปในแพลตฟอร์ม TikTok มันโด่งดังอย่างที่พี่ใหญ่มองไว้ครับ
คืออันอันอันนี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งของของทางเกาหลีเขาครับแต่ว่าเขาเขายังมีโปรเจกต์ร่วมร่วมร่วมกับผมอีกอีกอีกหลายโปรเจกต์เช่นอาจจะเป็นซีรีส์ในอนาคตเป็นหนังใหญ่อะไรพวกนี้มันยังมีต่อต่อไปอีกครับผม
เออ อ๋ออ่ะมาที่น้องๆอ่ะชาชมครับวันนี้มา casting ด้วยเป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อย
ค่ะก็ เป็นแบบคนแบบเกือบแรกๆเลยก็จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแต่ว่าพี่ๆเขาก็ค่อนข้างจะ relax แบบว่าให้เราแบบแสดงอะไรที่เราต้องการได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มา fix เราค่ะก็เลยรู้สึกว่าก็แสดงออกไปแบบเป็นธรรมชาติที่สุดที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออบทเป็นยังไงบ้างที่เราได้รับวันนี้ที่มา casting มันโอเคเข้ากับตัวเราอะไรยังไงบ้างครับ
อ่า ก็เลือกสองบทที่มีความ contrast กันค่ะก็คือบทที่แบบสดใสหน่อยแล้วก็อีกอันนึงจะมีความเซ็กซี่นิดนึงอะไรเงี้ยให้มันแบบดูแตกต่างแล้วเดี๋ยวก็ถ้าเราได้อะไรก็ให้เขาไปเลือกเองแล้วกันว่าเราเหมาะกับอะไร
เออ เอออ่ะ
ค่ะ
น้องหน่อยครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้หน่อยครับที่มา casting ครับ
วันนี้มา casting เอาจริงๆบรรยากาศวันนี้ค่ะเป็นกันเองมากเลยแล้วก็ชอบตรงที่ว่าทีมพี่ผู้กำกับอะค่ะแล้วก็ทีมงานเนี่ยเขาให้เราแสดงความสามารถพิเศษหรือว่าแสดงความเป็นตัวตนของเราได้เลยโดยที่ไม่ไม่ได้
อืม
fix อะค่ะว่าคุณจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือเราถนัดด้านไหนเนี่ยเราสามารถโชว์ความสามารถของเราให้เขาเห็นได้เลยค่ะ
อืม ครับอ่ะน้องครับความรู้สึกหน่อยครับวันนี้ครับมาใกล้ๆหน่อยลูก
หนูละค่ะ
ครับอ่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้มา cast รายการเรียลิตี้บนแพลตฟอร์มแบบว่ารูปแบบใหม่นะคะเป็นรายการเรียลิตี้แนวตั้งก็เป็นอะไรใหม่ๆค่ะที่ได้ลองแล้วก็อย่างที่เพื่อนบอกเลยค่ะว่าเขาไม่ได้ fix เราเลยว่า character เราจะต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะให้เราโชว์ความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยค่ะแล้วก็ที่เหลือก็รอชมผลงาน
อืม อืม
ค่ะว่าใครจะได้รับบทไหนบ้างก็คือตื่นเต้นจริงๆค่ะ
อ่ะมาแบมบูครับเป็นไงบ้างเอ่ยความรู้สึกวันนี้หน่อยลูก
ก็ตื่นเต้นค่ะพอดีแบบไม่ได้มา casting อะไรแบบนี้นานมากเลยเราก็แบบตื่นเต้นเจอพี่ๆกรรมการก็อย่างที่ทุกคนบอกเขาก็น่ารักกันทุกคนเราก็ได้แสดงความสามารถที่เราถนัดออกมาให้เห็นได้ใช่
เออ นะ อืม เราเรามา cast เป็นไงบทคิดว่าเราจะแบบมันโอเคกับบทที่เราจะได้รับเล่นจริงๆในซีรีส์เรื่องนี้ไหมเรียลิตี้เรื่องนี้ไหมครับ
จริงๆพออ่านบทที่เขาให้มาค่ะที่เป็นกระดาษก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็เข้ากับเราอยู่นะ <laughs> ก็คิดว่า
เออ
character น่าจะโอเคอยู่ค่ะใช่
อืม ครับอ่ะน้องเอ็มหน่อยครับเป็นไงบ้างเอ่ยครับมา casting วันนี้
ครับผมก็เหมือนเดิมครับตื่นเต้นเหมือนทุกคนเลยครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้
ครับ
casting มาสามปีแล้วครับใช่
มัน เออ
บรรยากาศเก่าๆมันก็กลับมาตื่นเต้นมีสั่นนะตอนตอนยืนตอนถอดเสื้อก็สั่นๆนิดๆครับ
เออ เออ
แต่ก็รู้สึกแบบเออสนุกดีเพราะว่ามามาถึงเจอพี่ที่คุยแบบว่าเริ่มด้วยการ
ได้กลับมา
ice break อะครับมันก็เลยรู้สึกดีพอคุยไปนานๆมันก็เริ่มไหลครับแล้วก็มันก็น่าสนใจครับเป็นเรียลิตี้เกี่ยวกับความรักใช่ไหมก็เคยเคยดูเกี่ยวกับเกาหลีมาแล้วเหมือนกันครับที่แบบติดเกาะ
อืม อืม เออ
ก็ลองดูซิว่าถ้าเกิดสมมติมาถ่ายที่ไทยจะเป็นยังไงผมว่าน่าติดตามครับ
อืม อืมบทบาทคิดว่าที่เราจะได้รับเล่นจริงมันจะเป็นประมาณไหนที่เราจะชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยน้องเอ็ม
บทบาทมันอ่านดูมันก็มีแบบว่าดูกวนๆดูอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าน่าน่าจะดีมากๆเลยครับ
อืมให้ฝากให้ฝากอ่ะฝากหน่อยครับจะเริ่มการถ่ายทำแล้วก็จะได้ชมกันช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
일단 우리 뭐 언제부터 찍을 건지 그리고 뭐 어느 플랫폼에서 볼 수 있는지 그런 예상있는지
음,
알려주세요.
일단 주 플랫폼은 틱톡으로 생각하고 있고요. 어, 제작은 구월부터 시작해서 십일월쯤 아마 정해질 것 같습니다.
ค่ะก็คือแพลตฟอร์มแรกที่เราจะลงก็เป็นในตัวของเอ่อ TikTok อะค่ะแล้วก็ตอนนี้เรามีการพัฒนาตัวแอปอยู่ก็คือในตัวแอปของเราอะค่ะเราจะมีการเอาหนังสั้นของเราเองแล้วก็ของประเทศอื่นคือมาลงรวมกันในแอปนั้นนะคะแล้วก็จะทำการแปลภาษาเป็นหลายๆภาษาเลยเพื่อที่แบบชาติอื่นจะได้ดูได้ด้วยค่ะแล้วก็อ่าภายในเดือนกันยายนนี้อะค่ะเราก็จะคัดเลือกนักแสดงได้แล้วก็อ่าอาจจะเริ่มต้นถ่ายในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ต้นธันวาค่ะ
ครับ อืมสำหรับข้อมูลการแบบเข้าไปติดตามชมความเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยสามารถได้ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่าเป็น ไอ จี ของ Hyper Entertainment ค่ะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตไปหาผู้เข้าร่วมวันนี้แต่ละคนว่าผลผ่านเป็นยังไงบ้าง หรือมีใครจะต้องเข้ามา cast อีกรอบหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สามารถติดตามกันได้เนาะ
ใช่ค่ะ